วิธีการทำให้ทุกๆอย่างในชีวิตคู่ของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ วันนี้อยากจะเล่าว่าวิธีการที่ทำให้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยดีขึ้นได้เนี่ยมันเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเราเนี่ยยังไม่รู้สิ่งไหน แล้ววันนี้เราได้เริ่มเรียนรู้กับมันหรือยัง เพราะว่าเวลาที่เราเริ่มแต่งงานนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตคู่เนี่ยนะเราไม่เลยเคยรู้เลยว่าการใช้ชีวิตคู่หรือว่าการอยู่กับคนที่มาเป็นคู่ชีวิตเราเนี่ยเขาเป็นแบบไหนนะคะ มันก็เหมือนกับการเรียนรู้ที่มันไม่มีที่สิ้นสุดจนวันหนึ่งจนสุดท้ายเนี่ยเราได้จากกัน ไม่ว่าการจากนั้นเนี่ยมันจะจากกันด้วยจากกันอย่างตอนที่มีชีวิตอยู่หรือว่าจากกันตอนที่หมดลมหายใจไปแล้ว เพราะฉะนั้นในชีวิตคู่เนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นมันสำคัญอย่างยิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้นะคะว่า ในชีวิตคู่ของเราเนี่ยมันมีอะไรที่เรายังไม่รู้แล้วมีอะไรที่เรายังรู้ไม่ทันนะคะ แล้วตัวอย่างที่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ สิ่งที่อยากให้รู้มากที่สุด อยากให้เรียนรู้มากที่สุดก็คืออยากให้เราเนี่ยรู้เท่าทันความคิดของตัวเราเองนะคะ เพราะหลายครั้งเวลาที่เกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ช่างเรามักจะนะคะไม่ได้เรียนรู้ความรู้สึกนะคะ แล้วก็ความนึกคิดภายในใจของเราเอง เวลาเกิดปัญหาเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่จะมองหาข้อผิดพลาดของคนอื่นเสมอ แต่ว่าไม่ได้กลับมาสำรวจดูตัวเองว่าไอ้ความคิดของเราเนี่ยนะคะ มันส่งผลให้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมันดีขึ้นหรือมันเลวลงยังไงนะคะ หรือว่ามันแย่ลงยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องฝึกสำรวจก็คือฝึกสำรวจความคิดนะคะ แล้วก็รู้ทันความรู้สึกของตัวเราเองนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองฝึกมากนะคะ ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดอะไรที่เราเนี่ยรู้สึกไม่พอใจนะคะ หรือว่ารู้สึกหงุดหงิดใจกับพฤติกรรมการกระทำคำพูดบางอย่างนะคะ ของคู่ชีวิตเราเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่รู้เท่าทันนะ เราก็จะปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันมาครอบงำตัวเราเองนะคะ จนทำให้เวลามีอารมณ์ความรู้สึกนะ มันจะกัดกร่อนนะคะ กัดกร่อนไม่ใช่เพียงแค่จิตใจนะคะ มีงานวิจัยบอกว่านะคะ ความเครียดนะคะ ที่มันสะสมสั่งสมมากๆเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อสารชีวเคมีในร่างกาย เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แต่งงานแล้วนะคะ คุณจะต้องรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง แล้วการเรียนรู้เนี่ยสำคัญมาก มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขปรับปรุงนะคะ ความคิดความรู้สึกของตัวเองให้ได้นะคะ แล้วพอเรารู้ทันนะ เราก็จัดการได้ทั้งหมดในโลกนี้แหละ